เกือบบ่พอเลยนี่ ฟืบว้าวขา ดูสิขาไม่ หู สวัสดีค่ะทุกคนจ้าวันนี้พาพี่น้องมาป่าอย่างนี้มันก็จะเป็นป่าเห็ดปวกกับเห็ดผึ้งหัวแดงนะคะแต่ว่าเห็ดผึ้งหัวแดงยังบ่พอที่เยอะที่สุดวันนี้ป่านี้คือเห็ดปวกนะคะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกจ้าวันนี้จะเลือกเอาสวยๆนะคะ หลายแห้งเลยเห็ดปวกเมื่อกี้ก็เห็นคนตัดแล้วนะจ๊ะเอมเฮีย นี่ เลือกเอาอ่อนๆนะคะ อันนี้ เพิ่นออกขาวๆแต่ว่ามันเป็นเห็ดปวกนะจ๊ะเห็ดปวกมีคู่เหมือนเป็นพิษเด้อผู้ใดเก็บใหม่ๆควรที่จะระวังนะคะเห็ดนี้มีคู่เหมือนเป็นพิษเด้อ เพราะว่าเห็ดพิษเนี่ยมันจะสีอย่างนี้เลยแต่อันนี้เพิ่นโดนแดดเฮาเก็บนานแล้วเฮาก็จะรู้นะคะว่ามันเป็นเห็ดปวกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะไปแบบช้าๆเห็ดปวกเยอะมากนะ วันนี้คุณป้ามาเดินด้วยนะคะ ไม่ได้ นี่สวยมาก beautiful เนาะป้าเนาะ วันนี้ไอจะเลือกเอาแต่ดอกเล็กๆอย่างนี้เลย ไป ก่อนอื่นนะคะไอขอบอกว่าเห็ดปวกมีคู่เหมือนเป็นพิษนะคะควรศึกษาก่อนเก็บเด้อนี่เห็นบ่เห็ดผึ้งอันนี้หลายได้ป่านี่ เห็ดผึ้งขาลายนะไหม โบเลตอู้ โอ้ sorry อ่ะป่านี้ป้า นี่ หลายกว่าป่าเมื่อวานนี้ไหม ป้าป้าเป็นยังได้แต่ว่ามันยังแข็งก็เอาอยู่ฝุ่นแล้ว เอาเด้อเลือกเหียงมากมาย <laughs> บอกบอกเจ้าของ สองดอก ใหญ่ เบิ่งขา ว้าว Amazing Norway Amazing Norway นี่ได้ไหม Amazing Norway ไหมเนี่ย Amazing ไหมไม่ค่ะ อะบองดองละ ไปป่านี่ ขาได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แล้ว เห็ดเป็นเลือกเลือกบ่คือดอกเจ้า นี่แวะ
No, no,
<laughs> ขา แปลกนะเห็ดปวกนอร์เวย์ขาบ่ค่อยเน่าไหม แตกต่างกับอยู่ อยู่สวีเดนอะ หนอนกัดมัด อู้มานี่ โอ้นี่นี่โบเลตโบเลต โอ้ย ฟินิ อืม หนังเมฟไปเลย ดึง วืบ ว้าวขา ดูสิขาไม่เน่า จะสวยๆนะคะวันนี้ อึ๊บปลา ดีขา หู <laughs> เขามีเจ้าของ ใหญ่มากโอ้ โอ้โห โอ้ยเน่าแล้ว นี่อีกไหมป้าโอแด เห็ดเยอะแฮงป่านี้นะคะอันนี้คือแบบบ่ได้หา โอ้โห อีซี่ สละ ละ ดึงค่ะ นี่เคยบอกคนบ่เน่าค่ะแมงไม่ค่อยจะกินเลย เลือกคือเนาะเจ้าแรกๆเบิ่งนี่ค่ะ ขา ฟู สปอร์เห็ดนี่เป็นสีน้ำตาลนะคะนี่สปอร์เพิ่น นี่ค่อนข้างที่จะแก่แล้ว บ่ได้จ้ะ อยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มารับปีหน้า ไปค่ะนี่นี่ปะ อืมนี่ <laughs> เหยื่อทำมี่ ไม่เยอะแล้ว มาหาเห็ดปวก โอ้ ทุกคนโอ้ ปาดพี่น้องเห็ดปวกบางบางอันนี้ก็แม่นี่ปาด เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวกค่อยสิเอาเห็ดปวกให้เจ้าเบิ่ง เบิ่งโอ้ยตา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 ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง จากดอกนี่ โอ้ หนึ่งสอง เบิ่งเบิ่ง สาม สี่ ปานอยู่เห็ดปวกโคกบ้านเฮา ห้า หก เจ็ด ไป ดอกใหญ่ด้วยนี่ ระวังก่อนนะ นี่ได้ไหมไม่ได้นี่ป้าป้าอีซี่ ถอนก่อน อุ้ย คำ ฟืบ โอ้สวย ป๊าดมีแต่งามๆมานี่ เห็ดอ้วนพร้อม แฟตไลกะ KPP เลย ปานเห็ดฟางเนาะ ไป อึบปลา มานี่ เปิดหาก่อนเด้อ เพิ่นรีไหม อึบปลา หมก เสร็จละ เอ้ย everywhere เลยเนาะ วืบโหขา มันซ่อนแต่ขาเห็ดปวกแล้วก็บ่เน่าด้วยเรื่องของเรื่องนะคะอาจจะอมน้ำนิดหน่อย ไม่เป็นไร โดนขา ปุ๊บ ดอกได้อยู่ว่ายังบ่มีใครเห็น นี่สวย ปุ๊บ
Mosquito.
trick maybe เนี่ย เอ่ออันนี้นะพี่น้องที่มันเป็นแบบบินบินนะ เอ่อ เห็ดที่เป็นแบบบินบินน่ะหลายขนาดป่านี่ โอ้ มาดูเห็ดผึ้ง โบเลต เห็ดผึ้งขาลายลายลายป่านี่ เป็นไง ถึกปราบแล้วเจ้า
I look like the mosquito.
พูดมา
It's one also.
อืม โอ้ เสียงหัวรถ นี่ทุกคนแป๊บเดียวมาดูสิ แป๊บเดียวนึง <laughs> พ่อใหญ่ถึก อันนี้ก็บานแต่ว่ามันสวยนะ ก็เราก็ต้องเอานะ ดูสิ เบิ่งขานะ หนึ่งสอง อุ้ย
Oh là, long leg, hein?
อือฮึ ตัดไปนะคะ เอาแต่หัว สองแล้วเนี่ย ไปยุงไหม โอ้ยตายแล้ว
Oh.
ไม่ ได้
Yeah, but there is not a big.
<laughs> compare to ไทย อือหือ ไป นั่งเลย อือหือ สวย ดึง ได้ไหม ไม่ได้ อันอี
Finish.
No
No? No.
สปงอันนี้ฟินิชแล้วเนี่ย ไม่ได้
Mm. Ah, putain.
พ่อใหญ่ปราบกับศัตรูพ่ายปาดออนซอนแต่ขาหาเองออนซอนเอง สวยด้วยอ่ะเบิ่งนี่ short time นะเนี่ยเบิ่งนี่แห้งง่ายอือหือโหปาด in good good condition เลยเนาะนี่เบิ่งนี่นี่แบบว่าไอจัดแบบสวยงามนะ ไปค่ะ เห็ดปะการังพี่น้องเบิ่งนี่พ่อใหญ่เห็น เพิ่งจะออกนะคะ โอ้เห็ดน้ำหมาก ลูกว้าอันนี้คือลูสุรากินได้เด้อจ้ะอุ้ยเบิ่งนี่ compare to my face
Yes, almost the same size. Huh?
ใหญ่มาก ถอนให้เบิ่งเด้อ เข้าหูละ นี่ เอาไปย่างเห็ดแจ่วเนาะ
Mosquito, mosquito.
no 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 mosquito
No?
นี่มันไม่เน่าเลยนะคะทุกคน ให้เอาเด้อเสียไปเฮ็ดแจ่วอีหลีรอบนี้ขาบเอาปาดเบิ่งนี่โอ้
Beautiful, huh?
โอ้ไม่ได้แล้วต้องเอา
I think I
งามงาม
like snow, huh?
เออเหมือนหิมะเลยพ่อใหญ่บอก แต่ว่ามันบ่มีเห็ดไหม
The grass is very different than what we have in Sweden. Huh?
อือฮะนี่งามขนาดเลย สวยมาก มือวานนี่ฝนตกมื่อนี้ฝนบ่ตก สวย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 คุ้มแล้วทริปนี้นะ เห็ดหัวส้ม You see bullet?
Yes, yes, good.
ไปจะหอดรถแล้วได้จ้ะ เดี๋ยวจะย้ายป่า คิดว่าสองนะ สองสอง
Some.
สอง
Uh, some?
สอง
No?
สอง โอ้ สวยเลย
Oh, no, it's uh, the weed.
อืมสามสามยังไง
One here? Yeah.
เห็ดผึ้งสวยมากป้า โอ้
No, das nicht.
โห
No.
บ่ได้บ่ได้ นี่เด้ อืมอันนี้ยิ่งสวย อันนี้ได้ เห็ดอันนี้นะเห็ดขาส้มนี่เฮาเอาไปแกง เฮาเอาเอาขาที่แบบว่า ตัวแก่ๆไปแกงกับบ่แซ่บเด้อแก่นี่ อู้ มันอายเลย เกือบบ่พอเลยนี่ Married me ไปค่ะเห็ดปวก
Ticks are everywhere.
อืม ไปไปไป อืมบ่ได้จ้ะ เห็บตัวมีปีกหลายหลายบินเกาะอยู่ แกะให้ดูนะ รอดไหม บ่รอดจ้ะ ก็เดินมาหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีแล้วนะคะ จี พี เอส เพิ่นบอกนะ ก็เอาออกไปแล้วสองร้อยแคล ไปแบบนี้ย้ายโคก ไปโคกใหม่ สิไปทางผุ่นจะเป็นป่าที่แตกต่างกันนะ ถ้าสมมติอายาป่าแบบนี้ก็สิมีแต่กลุ่มพวก เห็ดพวกนี้ เห็ดปวก นี่ สี่ดอกนะคะ ไก่รถเดี๋ยวนี้ ดอกนี้บ่ได้ไหม ไก่รถเมื่อกี้นี่บ่เห็น เห็ดมักออกแบบนี้ไหม โอ้ตาย ตายตายตาย ถึกอันนี้ซ้ำ เห็ดมักออกแบบ อยู่ตามใต้อันนี้แบบนี้ อืมสามดอก โอ้ ไป ไป ยุงพลึกบัดนี้ เน่า ไปให้แม่รุ่นว่าป่านี้จะมีเห็ดผึ้งให้ไอเก็บไหม ลักษณะคล้ายกันอีกแล้วอ่ะสงสัยสิเป็นแบบนี้หมดเด้อ อย่างตามทางนี่แหละญาติหลง เบิ่งนี่เห็ดปึ้งเห็ดปึ้งว่าซั่นเห็ดผึ้ง ขาแดงอย่างน้อยมันก็มีนี่เห็นบ่นี่ มันถึกแมง อย่างน้อยคือเพิ่นก็มีจ้ะทุกคนก็ดีใจแล้วนะที่เห็นนะพี่น้อง เพราะว่าป่าเมื่อกี้นี้บ่มีจักดอกเลยหัวแดงน่ะหายากแบบแห้งแห้ง ป่านี้เห็ดเยอะมาก นะคะเต็มอยู่ เดี๋ยวไม่ขอไม่ขอตัดขาแล้วเด้อเพราะว่า ค่ำแล้วป้าพี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งตัวผู้ โอ้ยไอ้คือบ่พอแน่ ไอ้สิเอิ้นรถสิบล้อมาเอาดอกนี่เห็ดปวกไม่ตัดแล้วไปตัดอยู่แคมป์ เจ้าของแคมป์เพิ่นก็บอกได้ว่าสามารถมาหาเห็ดได้พ่อใหญ่ไปถามอีกแล้ว พ่อใหญ่มักถามจ้ะ <laughs> เพิ่นเลยบอกว่าพ่อใหญ่ถามว่าเพิ่นถามจังนี่ อ่า ภูเขา อยู่ไสที่สามารถเดินได้ เจ้าของแคมป์แล้วว่าเธอสิไปไฮกิ้งบ่ว่าซั่นพ่อใหญ่บอกว่าแม่นว่าซั่นเออตรงนั้นตรงนี้ว่าซั่นแล้วเธอเธอสามารถไปหาเห็ดได้ด้วยนะว่าซั่น เจ้าของแคมป์น่ารักนะคะอืมมิตรภาพ นี่ ไป ไปแบบยาวๆวันนี้ ถอดแล้วก็ใส่ยากถุงมือก็ได้ ไปค่ะเบิ่งนี่พี่น้องเต็มข้างทางอยู่ เลือกเอา สิเอาดอกไหน บ่ได้ หลายแห้งเบิ่งนะ ดอกนี้ได้ไหม อาสิย่างจนสุดนี้อายก็สิกลับมาเด้อปาดขา Miss Universe บางเทื่อวงแหวนตรงนี้มันก็หลุดเด้อจ้ะเพราะว่ามีคนถามอายทางเพจแบบว่าที่พี่เก็บไปมันไม่มีวงแหวนเลย เป็นเห็ดเบื่อบ่ประมาณนี้นะ บางเทื่อมันก็หลุดแต่ว่าถ้าบ่มั่นใจก็อย่าเก็บเด้อจ้ะเพราะว่ามันมีคู่เหมือนที่เป็นพิษและกินแล้วก็ตายเลยเด้อจ้ะเห็ดอันนี้นะ เห็ด เห็ดปวกนี่เนาะนี่ปกติมันสิเป็นแบบนี้ลักษณะ สามดาวนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า สามดาวที่ไหนเห็นทางฟินแลนด์เขาบอกว่าห้าดาวเพราะว่า พี่น้องจ๋าหนังสือแต่ละเล่มเขาเจ้าให้ดาวบ่คือกันนะจ๊ะฝรั่งเศสเขาเจ้าให้เห็ดค่าแค่สามดาวนะคะอะไรค่ะแต่ว่าประเทศทางฟินแลนด์เพิ่นอาจสิให้ อู้ยข้อยเห็นแล้วเห็ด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 ห้าดาวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ปาดนี่นี่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง ปาดพี่น้องเบิ่งเห็ดปวกพู โอ้เต็มอยู่ เห็ดผึ้ง ขาลาย โอ้ยปลาลายทางนี้เห็ดลายเบิ่งนี่พี่น้องจะบอกว่า โพดโพบ่ ปาดโพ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 ด เลือกเอาเลือกเอา ยาวไปยาวไป ยาวไปดึง ป่นเด้อป่นก็ได้ทำอะไรดี เห็ดอันนี้คือทำอะไรก็อร่อย เพราะว่าเขาเป็นเห็ด ไว้นะค่อยเปิดไมค์อยู่บอกค่อยแห้งบ่ค่อยมีสมองช่วงนี้ พ่อใหญ่มักว่าให้ไอ no brain นะว่าซั่น เจ็บปวดนะ เจ็บปวดนิดนึงเพราะว่าบ่มีอีหลี ขาสั้นขายาวมันก็สิปะปนกันไปว่าเพิ่นสิเกิดใน ในลักษณะแบบใดถ้ามันเกิดในมอสเพิ่นก็สิขายาวแต่ถ้าเพิ่นเกิดในดินมันนี่เพิ่นก็สิเตี้ยตันคือ KPP นี่แหละจ้ะ เจ้าของ พลึกพลึกพล่ำพลึกพล่ำ พลึกพล่ำปล่ำปะเหลือ นี่ มีเจ้าของมี อันนี้ไหม แมงมุม ไปทางไหน ไปทางนี้ เห็นหัวสี <laughs> น้ำตาลได้คือแต่ว่าเป็นเห็ดผึ้งมาแค่อาทิตย์เดียวแบบนี้นะ บ่มีดอกพี่น้องมันต้องหาหมู่เนาะแต่อายก็ไปหาไผก็บ่ได้ นะคะเพิ่นก็อยู่ไกลอายก็ยามเพิ่นยากเวียกเฮา นำเฮานำอืม เบิ่งนี่เต็มเห็ดปวก พาทิโต กระโพดกระโพ อือหือ โอ้โห เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มจะ ค่ำไวแล้วเพราะว่าสิใกล้สิฮอดยามหนาวเนาะ หกทุ่มสองทุ่มแบบนี้ก็เริ่มมืดแล้วจ้ะ สามทุ่มกว่าๆตะเวนก็ตกดิน เจ้าถิ่น ดินดอกนี้อ้วนมาก งามแฮง นี่มักมี มีอันนี้ไหม เป่าก็บอกมีแมงสไปเดอร์นี่ เอาออกแม่ ออกแล้ว เห็ดดิน นี่แมงมุมอยู่ใต้ดอกอันนี้เห็ดอันนี้หลายหลาย ลุ้นขา อู้ย <laughs> หลายแท้ ยังมีเจ้าของนะ ปล่อยทันทีนะ ถ้ามีเจ้าของอะ ไม่มี เน่าก็หลายบางนี่ ขาแบบสุดยอดอีหลีเห็ดปวกนี่ โอ้ยมีเจ้าที่ โอ้ยป่าตัวนี้ก็สิได้เห็ดปวกอีเนาะอิ่มแล้วล่ะเห็ดปวกก็ได้ยาย นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ KPP ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเดี๋ยวจะได้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเบิ่งนี่ <laughs> อัลลอตนะ
Yes. Are you happy with your